สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ กลับมาพบกันอีกเช่นเคยกับเรื่องราวในโลกวันพีช โดยเนื้อหาที่เราจะมาคุยกันในวันนี้ก็จะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับความลับนะฮะของ 100 ปีแห่งความว่างเปล่าซึ่งในตอนนี้ก็ยังไม่ได้มีการเปิดเผยออกมา เพราะฉะนั้นก่อนที่เรานั้นจะไปเริ่มเนื้อหากันก็ต้องขอเตือนไว้เช่นเคยนะว่า เนื้อหาในคลิปนี้นั้นเป็นแค่การวิเคราะห์มังงะเท่านั้น เพราะฉะนั้นเนื้อหาในคลิปนี้เนี่ยอาจจะเกิดขึ้นจริงหรือไม่เกิดขึ้นเลยก็ได้ ยังไงก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมกันด้วยนะฮะ โดยเรื่องราววันพีชที่ผ่านมาทั้งหมดนั้นก็จะมีเรื่องราวมากมายที่เกิดขึ้น และหนึ่งในเนื้อหาพวกนั้นก็จะมีเรื่องราวความลับมากมายนะฮะที่ได้มีการปูเรื่องราวเอาไว้และจนถึงป่านนี้เนี่ยเนื้อเรื่องเหล่านั้นก็ยังไม่ได้มีการเปิดเผยออกมา และหนึ่งในเรื่องราวพวกนั้นที่ยังไม่ได้มีการเปิดเผยออกมาเนี่ยนั่นก็คือเรื่องราว100 ปีแห่งความว่างเปล่า โดยเดี๋ยวในวันนี้เราก็จะมาวิเคราะห์เกี่ยวเรื่องนั้นกันนะว่า บางเรื่องราวเกี่ยวกับ100 ปีแห่งความว่างเปล่านั้นจะมีอะไรอยู่บ้าง โดยเริ่มต้นมาในตอนนี้เรื่องราวที่ได้มีการเปิดเผยออกมาเนี่ยนั่นก็คือช่วงเวลา100 ปีแห่งความว่างเปล่า มันเกิดการต่อสู้กันระหว่างเหล่า20 กษัตริย์กับอาณาจักรโบราณจนทำให้อาณาจักรโบราณนั้นหายไปใช่ไหมฮะ แล้วจนถึงตอนนี้รัฐบาลโลกเนี่ยก็ได้ปกปิดความลับมาเรื่อยมา จนมันมีเหตุการณ์อยู่วันหนึ่งที่ชาวโอล่าเนี่ยได้ค้นคว้าเกี่ยวกับโพนิกริฟและอาณาจักรโบราณใช่ไหมฮะ แต่ว่าเรื่องราวการค้นคว้าในตอนนั้นก็ต้องจบไป เพราะว่าจู่ๆรัฐบาลโลกนั้นก็ได้ใช้บัตเตอร์คอทำลายศูนย์วิจัยของโอล่าทิ้งทั้งหมด โดยในตอนนั้นที่เรารู้คือชาวโอล่าเนี่ยพวกเขานั้นสืบค้นจนรู้แล้วนะว่าอาณาจักรโบราณมันมีชื่อว่าอะไรแต่ว่าเนื้อเรื่องในตอนนั้นก็ยังไม่ได้มีการเปิดเผยออกมานะฮะ แต่ว่าเนื้อหาในตอนนั้นก็จะมีจุดสังเกตอยู่หนึ่งอย่าง และนั่นก็คือลูกโลกจำลองของชาวโอล่าที่พวกเขานั้นตั้งเอาไว้แล้วเราก็จะเห็นว่าโลกใบนั้นเนี่ยมีลักษณะเหมือนกับแกนลายที่แบ่งครึ่งโลกเอาไว้ใช่ไหมฮะ แต่ว่าที่น่าแปลกนั่นคือดวงจันทร์แล้วก็ดาวรอบข้างเนี่ยมันมีมากกว่าดวงจันทร์หนึ่งดวงที่ควรจะอยู่แถวนั้น แต่ว่าในปัจจุบันนี้เราก็จะเห็นนะว่าในโลกวันพีชเนี่ยมีดวงจันทร์อยู่แค่ดวงเดียวเพราะฉะนั้นก็หมายความว่าในสมัยอดีตในช่วงเวลา100 ปีแห่งความว่างเปล่ารู้ก่อนหน้านั้นเนี่ยโลกวันพีชเนี่ยอาจจะมีดวงจันทร์อยู่หลายดวงก็เป็นได้นะฮะ เพราะว่าด้วยความที่ว่าถ้าเกิดเรื่องราวพวกนี้มันไม่มีข้อมูลเนี่ยชาวโอฮาร่านั้นก็ไม่น่าจะสร้างรูปโลกจำลองขนาดนั้น แถมมันยังมีเรื่องราวที่ซันจิตามหาออบูที่เป็นทะเลที่รวบรวมทุกสิ่งเอาไว้ แต่ว่าในปัจจุบันนี้เรื่องราวของออบูนั้นก็จะเป็นเพียงแค่ความฝันเท่านั้น เพราะฉะนั้นเรื่องราวเกี่ยวกับดวงจันทร์หลายดวง กับเรื่องราวของออบูนั้นจะมีความเกี่ยวข้องหรือไม่ เพราะว่าโดยปกติธรรมดาทั่วไปดวงจันทร์เนี่ยมันก็จะมีผลเกี่ยวกับน้ำขึ้นน้ำลงใช่ไหมฮะ ซึ่งการที่ในอดีตนั้นมีดวงจันทร์หลายดวงเนี่ยมันก็น่าสนใจนะว่าดวงจันทร์และก็ดวงดาวพวกนั้น มันจะมีผลกระทบอะไรต่อน้ำทะเลบนโลกหรือไม่ และที่สำคัญยิ่งกว่านั้นนั่นคือเรื่องราวก่อนหน้านี้ก็จะได้มีการเปิดเผยนะว่า บนดวงจันทร์นั้นเคยมีคนอาศัยอยู่บนนั้น และตามภาพแกะสลักในตอนนั้นก็จะมีเรื่องราวที่พวกเขาเนี่ยอพยพแล้วก็เดินทางมายังโลก เพราะฉะนั้นก็เท่ากับว่าก่อนหน้านี้ก็จะมีเรื่องราวเกี่ยวกับดวงจันทร์นะฮะที่มีคนจากดวงจันทร์นั้นเดินทางมายังโลกในตอนนั้น และเพื่อนๆก็ลองคิดดูนะว่าถ้าเกิดในสมัยอดีตเนี่ยดวงดาวหรือว่าดวงจันทร์นั้นมีมากกว่าหนึ่งอะไรจะเกิดขึ้น ซึ่งมันจะหมายความว่าดวงดาวแล้วก็ดวงจันทร์พวกนั้น มีเผ่าพันธุ์อื่นอาศัยอยู่บนนั้นหรือไม่ ซึ่งถ้าเกิดว่าเรื่องราวพวกนี้มันเป็นความจริงนั่นก็หมายความว่าในตอนนี้เนี่ยการที่ดวงดาวพวกนั้นหายไปนั่นก็หมายความว่าดวงดาวพวกนั้นอาจจะถูกทำลายไปด้วยพลังและก็อาวุธบางอย่าง และอาวุธที่มีอานุภาพที่สุดในเรื่องวันพีซเนี่ยนั่นก็คืออาวุธโบราณ3อย่างนั่นคือพลูตันโพไซดอนแล้วก็ยูเรนัสมันก็เลยทำให้เรื่องราวพวกนี้มันน่าสนใจนะว่าเรื่องราว100ปีแห่งความว่างเปล่าเนี่ยในตอนนั้นจะเป็นมหาสงครามที่ต่อสู้กันจนทำให้โลกใบนี้เนี่ยเปลี่ยนแปลงไปและดวงดาวพวกนั้นก็ถูกทำลายหรือไม่ เพราะว่าดูจากสภาพของโลกในปัจจุบันเนี่ยบางก่อนนั้นก็จะมีเรื่องราวแปลกๆอย่างเช่นต้นไม้กินคนหรือว่าบางก่อนเนี่ยมันก็มีฟ้าผ่าตลอดเวลามันก็เลยน่าคิดนะว่าเรื่องราวพวกนี้เนี่ยมันจะเป็นผลกระทบจากการต่อสู้ในครั้งนั้นหรือเปล่า และก็อย่างหนึ่งการที่โลกจำลองเนี่ยมี Red Line ที่แบ่งโลกเอาไว้นะอาจจะเป็นโลกปัจจุบันนะฮะที่ชาวโอล่าเนี่ยกำลังศึกษานะว่าโลกในอดีตเนี่ยมันอาจจะไม่มี Red Line ที่ยาวเหมือนกับปัจจุบันนี้ก็เป็นได้ เพราะว่าดูยังไง Red Line ที่แบ่งครึ่งโลกเอาไว้เนี่ยมันก็ดูเหมือนสิ่งที่ไม่ได้เกิดขึ้นมาตามธรรมชาตินะฮะเหมือนกับว่ามีใครบางคนนั้นสร้างมันขึ้นมาเพื่อจุดประสงค์บางอย่างและมันก็ถูกสร้างมานานจนผู้คนในปัจจุบันนั้นคิดนะว่า Red Line นั้นมีอยู่ตามปกติแล้วก็ไม่ได้แปลกอะไร แต่ว่าถ้าเกิดว่าเรื่องราวออบูของซันจิมันมีอยู่จริงนั่นก็หมายความว่าทะเลสองฝั่งของโลกเนี่ยมันก็ต้องเชื่อมโยงกันโดยที่ไม่มี Red Line ใช่ไหมฮะ เรื่องราวพวกนี้ก็เลยยิ่งเป็นการตอกย้ำนะว่าในสมัย100ปีแห่งความว่างเปล่าที่ยังมีอาณาจักรโบราณอยู่ในตอนนั้นแผนที่ในโลกวันพีชเนี่ยอาจจะไม่ได้เหมือนกับปัจจุบันและดวงดาวที่อยู่รอบโลกในตอนนั้นก็อาจจะไม่ได้มีแค่ดวงจันทร์ก็เป็นได้ เพราะว่าก็อย่าลืมนะว่าเนื้อหาก่อนหน้านี้ก็จะมีการเปิดเผยนะว่าที่ดวงจันทร์นั้นมีโจรสลัดอวกาศและก็เรื่องราวที่คนจากดวงจันทร์นั้นเดินทางมายังโลกมันก็เลยทำให้มีโอกาสสูงมากที่เผ่าพันธุ์ในปัจจุบันนี้เนี่ยอดีตของพวกเขานั้นอาจจะไม่ได้อยู่บนโลกมาตั้งแต่แรกนะฮะเหมือนกับพวกคนมีปีกที่มาจากดวงจันทร์ก็เป็นได้ และนี่ก็จะเป็นเรื่องราวการวิเคราะห์จากข้อมูลที่ได้มีการหลุดมานะฮะว่าบางอย่างในช่วงเวลา100ปีความว่างเปล่าเนี่ยมันอาจจะไม่ได้เหมือนกับโลกวันพีชในปัจจุบันนี้ก็เป็นได้ และเพื่อนๆล่ะฮะคิดว่าโลกของวันพีชในอดีตนั้นจะเหมือนกับปัจจุบันหรือเปล่ายังไงก็ลองคอมเมนต์มาบอกกันใต้คลิปนี้ได้เลยนะฮะ โอเคและถ้าเกิดเพื่อนๆชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเอาไว้จะได้ไม่พลาดทุกการอัปเดตเนื้อหาคลิปใหม่ๆช่องเราสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ